ขอด่านใหม่ๆ
ด่านต่อไปด่านต่อไปฉันขอด่านใหม่นะ
ฉันด้วย ฉันด้วย
โบลิ่งดีกว่าโบลิ่งมา
โบลิ่งอัลเล่
โบว์ลิ่งอะไร
เฮ
บอลลิ่งมันจะป่วนๆนิดนึง
้
เพราะว่ามันจะลก
ฉันว่าโบลิ่งเนี่ยเป็นด่านที่ค่อนข้างเหมือนจะหาง่ายนะแต่จริงๆคือพ็อปมันเยอะมาก
ๆใช่
ไม่ว่าจะเป็นตาม
ใช่
เยอะมาก
ชั้นตามซอกตามหลืบอะไรอย่างเงี้ยเยอะอะ
อืม ตามฉันตามเธออะไรแบบนี้ไหม
เฮ้ยในในใน
เฮ้ยเฮ้ย มาดิ มาดิ ทุกคนมาดิดิมาดิ
เฮ้ยดูนี่ดิพวกเรา
มาดิมาดิ
หา
มาดิ มาด้วยกันมาด้วยกัน
เฮ้ย
ด้วยกัน ด้วยกัน
สไตร์สไต
บ
เฮ้ย
ร์
รึม
คำถามคือ เราเป็นไอ้นี่หมดเลยเหรอ
นี่นี่นี่ทุกคนมายืนด้วยกันดิมายืนด้วยกัน
เออ พวกเราเป็นไอ้นี่กันทุกคนเลยอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยสวัสดี
เราต้องกระจายตามจุดต่างๆเพื่อนเพื่อ
เอาจุ๊บแจงเป็นคนหา
เพื่อให้มันดูเนียนเอ๊ะเอ๊ะ
ใช่
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนฉันฉันฉันมีที่ฉันมีที่นี่นี่ดูนี่ดูนี่
เฮ้ยตามสีดิ
เฮ้ย
ตามสีดิ
โอ้โหมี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 เรียงกันด้วย
อามาเออามาแล้ว
ปางออกไปเลยปาง
อ่า
พี่ละไป
ปางออกไปเลยอันนี้ไม่ใช่สีปาง
แสงออกเดินทาง
คุณเบียดสีกันได้ยัง
มันไม่ม
เข้าสู่โลก
ไงนี่
ี
แห่งการค้นหาแล้ว
แป้งแป้งดูเห็นเห็นป่ะสีปางอ่ะ
อ้าว
ทำไมอ่ะ
เออสีปางไม่เนียนอ่ะสีปางไม่
ก็มัน
เออออก
เนียนอ่ะ
ไม่มีอ่ะมันไม่มี
ไปออก ออกไปเลยปางออกไปเลย
ออกไปตอนนี้ก็ตายดิพี
เฮ้ ยอย่าเพิ่งเถียงกันตอน่นี้จุ๊บแจงเริ่มมาแล้วเพื่อน
ผม
อย่าเรียง
ตอนนี้
บอกเลย
กันอย่าเรียง
จุ๊บแจงนะครับเขาเริ่มตามหาตามหาพวกพรอปเอ้ย
เห็นเปล่าเห็นเปล่า
เจอแล้ว
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้มัน
ที่โดนสองคนด้วยนะ
ผมบอก ผมบอกแล้วว่าปางจะทำพวกเราตุยกันหมด
ใช่ปางอะไม่เนียนปางไม่อยู่ตรง
อืมโอ้
อ้าว
กลางเลยอ
มาช่วยจุ๊บแจงด้วย
ได้
ะ
จัง
โคตรแย่อะ
นู่นนู่นนู่นเดี๋ยวเปล่า
แจงออกมาเดี๋ยวนี้
แล้วปางแล้วปางรู้ด้วยว่าเขาอยู่ไหนกัน
มันมีโบลิ่งไงมันมีโบลิ่งอยู่ประมาณแปดเก้าสีอ่ะ
ปะ ปางมันกลับมาแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้พี่แจ๊คตรงนี้เห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โบลิ่งสีฟ้า
เนี่ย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 พวกเขาพวกเขาแช่แข็งพวกเขาแช่แข็งเพื่อเอาชีวิตรอดครับตอนนี้จุ๊บแจงเหมือนกับว่ากำลังตา
เฮ้ย
เห็นแล้ววะ
มหาตามหาปางก็กำลังตามหาเหมือน
เจอ
โอ้
เออ
แล้วจัง
โอ้
ลูกโบลิ่งครับมีลูกโบลิ่งหนึ่งอันครับสีฟ้าครับโอ้โหฉันบอกเลยว่าพี่ชาโมโดนจับไปแล้วพี่ชาโมเขาจะรอดจากการจับกุมหรือไม่เขากำลังมองหาอะไรอยู่ครับเขากำลังมองหาอะไรอยู่
ย โบลิ่งเหลืองอยู่ไหน
ลูกบอล ผมจะหาลูกโบลิ่งสีขาว
<laughs>
<laughs> มันพูดมากอะไอ้ลูกโบลิ่ง
เอ้ยนายไม่หาอย่างอื่นบ้างเหรอแบบแบบของคนอื่นเนี่ยแบบพ็อปอื่นสเปกเตอร์ได้เป็นเรื่องปกติอ่ะ
ว่าพี่
นี่ไงเจอ
อ้าว
อ้าว
แล้ว
อ้าว
ฉันติดอยู่ในนี้โอ้โห
อ้าฮ่าฮ่า
จ้าฉันบอกเลยนะว่าฉันเห็นเพื่อนอยู่คนนึงนะ
นั่นเนาะ
เขาแปลงร่างเป็นเอ่อของที่ไม่ใช่เหมือนของพวกเรามีทรงสูง
มีทรงสูง
ผม
เฮ้ย
ด้วยเหรอ
กรวยเหรอกรวยเหรอ
เอ
ใช่ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นไม่ลูกโบลิ่งก็เป็นเอ่อไอศครีม
อ แต่หนูคิดว่าเขาอาจจะเป็นไอศครีมนะ
ผมเป็นสีขาว ฮะ
ฉันว่าเราต้องรีบหาเขาจากบนโต๊ะก่อนฉันจะไล่หาโดยการใช้นิ้วโป้งเท้าของฉัน
ไอครีม
ผมได้ยิน
นั่นไง
ฉันเจอ
เสียง
นั่นไงนั่นไงนี่
แล้วเจอแล้ว
สุดยอดครับสุดยอดครับเขาเป็นอะไรครับเขาเป็นอะไรครับ
อ้า
เขาเป็นลูกโบลิ่งข้างบนพินยักษ์
โอ้โห
<laughs> ผม
ตรง
เฮ้ย
กำลังมองอยู่เลย
นี้อย่างงั้นเหรอ
เนี่ยผมได้ยินเสียงแถวๆเนี้ยรู้ใช่ป่ะไอ้ลูกโบลิ่งบนสุดเนี่ย
อืม เมื่อกี้มันมีคนโดดนะ มันมีคนโดดอยู่นะ
เฮ้ยเมื่อกี้
เอ้า
เฮ้ยเอ้า
นี่อ่ะ
โอ้พี่กิตตอนนั้นน่
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ะ
พี่หากันเก่งมากเอาจริงป่ะ
โอ้โห โบลิ่งมันยากอ่ะมันแคบสนามมันเนาะ
ยอด
เฮ้ยมันแคบแต่นายก็ถือว่าเกือบรอดเป็นคนสุดท้ายนะพี่ไม้ถือว่าโอเคเฮ้ยจะเป็นคน
เออ
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห ไอ้ปางโคตรแย่
โอ้โหมีคนคนใหญ่เลย
อะไรวะเนี่ย
เอาล่ะ
โอ้โฮ สงสารคนหาบ้างครับผม
มาไปแล้ว
โคตรแย่อะเอาตรงๆหุยแมปโคตรใหญ่ครับผมทุกคน
โอ้ยบางแย่จริงอะบางแย่จริง ผมแย่ผมแย่
สงสารคนหาด้วยนะ
เราต้องพยายามหาของเอ่อหาที่ที่แบบมันปลอดภัยนะทุกคน
คำถามคือไอไอสิ่งที่ผมเป็นนี่มันมีในห้างด้วยเหรอวะ
จะมีก็ได้ ใครจะไปรู้
ฉันไม่รู้แต่ตอนนี้ฉันคิดว่าฉันไม่น่าไม่น่าจะเนียนแต่ก็โอเคอยู่เอาล่ะพี่กิตเริ่มหาจากชั้น
โอ้โ
โอ้
ล่างครับ
ฮอย่างกว้างอะ
ใครมันไม่เนียนที่สุดล่ะ
เดินหาเด้อ
สิ่งที่พวกเราเป็นนั้นถือว่าเป็น prop ที่ค่อนข้างโอเคไอยพี่กิตพยายามเขาหาจากจุดเกิดว่ะทุกคน
เฮ้ย เราต้องหาจุด
อืม
เอ้ยมันไม่มี
เขาหาจากจุด
เกิดก่อน
ใคร
เกิดฉันคิดว่าเราจะแบบเราจะอ่อนน่ะเราจะอ่อน
ไม่
ไม่ใช่ผมได้ยินเสียง
เขาบอกสุภาษิตอะจุดที่อันตรายที่สุดคือจุดที่อันตรายที่สุด
ผมได้ยินเสียงว่าพวกคุณอยู่แถว
มัน จุดที่อันตรายที่สุดคือจุดที่พวกเขาจะหาเจอเราเดี๋ยวฉันขอดูหน่อยนะว่ามีใครอยู่แถวๆนี้บ้าง
เขาอยู่ชั้นสองกันพี่กิต
เฮ้ย มันอยู่ชั้น สอง กันน่ะ
ไอ้พวกตัว
แสดงว่าไอ้ปางอยู่ชั้น
มัน spoil กันเอง
เล็กอะ
หนึ่ง
ทำไม
<laughs> พี่กิตเริ่มดูจากเอ่อร้านอาหารนะครับร้านอาหารโอ
เอ๊ เออ ได้ยินเสียงบนชั้น
้
สอง จริงด้วยนะ
A few moments later.
พวกนายน่ะ
เฮ้ย
เป็นของชิ้น
มีตัวห้ามหัน
เฮ้ยสวัสดี
เล็ก น่ารัก กระจุกกระจิก
ช่วยด้วย <coughs>
<laughs> สวยด้วยนะสวยด้วย
<laughs>
ช่วยด้วย มันหนี
สวยด้วยนะ
มันหนี
สวยด้วย
อย่ามา แถวนี้ <laughs> ถ้าหนูรอดเนี่ยหนูคือสุดยอดเลยนะ
ใช่ปางสู้
ไอ้ปางยังไม่โดนจับเลยสักครั้งอ่ะ
อืมคือถ้าหนูรอดได้นี่คือหนูแบบที่หนึ่งอะหนูเอารางวัลให้ตัวเองเลยอะ
ว้าว เป็นมะพร้าวหรือเปล่า?
อืมอืม
นี่แน่
อ้าว
เอาดีๆ
เฮ้ย ผม ผมเห็นตรงนั้น อือ อืม
เอาดีๆ
เอ๊ะ เขาอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะ?
ผมผมพอจะจำได้ว่าปรางมันเป็นถุงกระดาษสีขาว
ไม่ใช
อ้าว ไม่ใช่จุ๊บแจงเหรอ?
่
ไอ้ปางเป็นไรบอกนี้
บอกไปก็รู้ดิ
มันเป็นถุงกระดาษไม่ใช่เหรอ
เอาดีๆเอาดีๆบอกใบดีใบ
มันมีอันหนึ่งที่เป็นอันใหญ่เบิ้มอ่ะ
ไอ้ตู้ผลไม้อะนะ
ไม่ตู้ตู้ตู้
อ๋อไอ้
อ๋อ
กดน้ำ
ตู้เรืองแสง
ตู้
อัตโนมัติอ่ะ
สีขาวๆอ่ะ
นี่อะ
อ่า
เอาเลย
แล้วหนูไม่เคยขยับเลยนะ
อ่า
โอ้โฮ มันเริ่มเลย
เว้ย
เออ
นี่
เย
หนูไม่เคยขยับเลยแล้วพวกพี่ไม่เคยแตะโดนหนูเลย
้ อ้าว แล้ว โอ้คือเดินไม่ผ่านสักทีเหรอ?
<laughs>
ไม่ไม่เคยผ่านหนูเลยพี่
โหฉันขอบรรเลงกับพิพิธภัณฑ์อีกครั้งละกันนะ
โอ้หนูขอแก้ตัวหน่อยหนูขอแก้ตัวหน่อยหนู
โอ้โหยากแล้วพิพิธภัณฑ์อ่ะ
ฉันบอกเลยว่าทุกคนห้ามที่จะเข้าไปในตูดไดโนเสาร์เหมือนปรางในครั้งที่แล้ว
ติดบั๊ก ใช่ครับ ถ้าเป็นไข่แล้วอย่าลงไปอยู่ในใต้ท้องนะครับ มันตายนะครับทุกคน
โดน โดนกินเหรอ?
ไม่ครับติด
มันสุดยอดครับผมมันสุดยอดครับเอาละครับตอนนี้ผมได้เข้ามาในด่านนี้เรียบร้อยแล้วและผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมเป็นนั่นคืออะไรเนี่ยกลีบอย่างนั้นเหรอ
ฮะ
กลีบ
คลีปอะไร
มันคือกลีบอ่ะฉันบอกได้แค่นี้ว่ามันคือกลีบ
อืม หนูว่านะ
เป็นใบเหรอ?
ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดอีกแล้ว
ฉันกำลังตามหาอยู่ว่ามันมีตรงไหนที่มันปลอดภัยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับ
ไอ้โคตรเนียน
พี่กิตมา
อีวาหาแล้ว
ฉันเป็นเศษซากอารยธรรม
ผมเข้ามาถึงปุ๊บผมเก็บเหรียญก่อนเลย
นั่นแหละ
อันนี้
มีคน
เขากำลังไปตามซอกเพื่อดูไข่ไดโนเสาร์แต่ดูเหมือนว่าไข่ไดโนเสาร์นั้นจะไม่มีใครแปลงร่างเป็นอย่างนั้นเลยแม้แต่
ไม่ต้องมาหานะครับ
ไม่มี
น้อย
ไม่มีใครมีของไดโนเสาร์เลย
ใครเป็นแล้วครับไม่มีใครเข้าไปอยู่ในไดโนเสาร์แล้วครับ
ใช่ครับไม่มีใครกล้าไปหรอกครับเพราะว่ามันมันค่อนข้างที่จะติดบั๊กอะครับ
อันตรายครับ อันตรายสุดๆเลยครับ
แค่เดินตามธรรมดายังติดเลยเนี่ย
ใช่ครับ
เอ อพี่กิตไปอยู่แถวๆระแวกของเจ้าแรปเตอร์แล้วแต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยเขาเริ่มมาที่ของโบราณครับ ของโบราณเขาเก็บเหรียญอย่างเดียวเลยเขาไม่สนใจการหาของเลยแม้แต่น้อยเดียว
อืม
เอ๊ะไหนหน้า
และตอนนี้จังหวะนี้
พี่กิตฟัง
สิ่งที่พวกเราต้องทำคือทำตัวนิ่งๆไว้
ฟังเสียงดีๆ
อย่า
ใช่
นะพี่กิต
ขยับแม้แต่นิดเดียวให้กั้นหายใจไว้นะแม้ว่า
ครับ
เขาจะอยู่ใกล้เรามากก็ตาม
เฮ้ย
เฮ้ยกอยปล่อยปอยนะเนี่ย
ไอ้ใครเล่นเสียงใครเล่นเสียง
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ว้าว
เฮ้ย
อะไรขนาดนั้นเลยเหรอเจ๊แป้ง
ทำอะไรเนี่ย เขาเดินอะไรเนี่ยอ้า
ว้
อ่า
อ้าวเจอใครอ่ะ
า แป้งชัวร์
ไม่นะนี่คือรอยเท้าไดโนเสาร์ที่กำลังขยับเดิ
ยังไม่เก็บเอาตะกี้ไปไหนล่ะ
นเอาเอาพี่กินเจอ
อ้าวผมเจอก้อนหินขยับได้ก่อน
กินอยู่ดีๆก็เจอโขดหิน
เอออยู่ดีก็เจอคนหินขยับได้ผมก็เลย
เออ
โอ้เขาจุกเหรอ
โอ้ยไอ้จอ ตอนนี้พี่กิตเริ่มไล่หาเท้าไดโนเสาร์แล้ว
เอาไปไหนแล้วล่ะ
นี่มันคือ
<laughs>
จุดบอดของการแปลงร่างฉันคิดว่าฉันจะไม่เป็นสิ่งนั้นละฉันจะเปลี่ยน
เอาจะเปลี่ยนเหรอฟังเสียง
อี เฮ้ยโอเค
อ้าว
เอ้า
เฮ้ย
โดนใครอ่ะ
อ้าว
สวิตช์เรียบร้อย
ไอ้ปาเป็นคน
ไป
ไอ้ปลาเป็นค้อนไอ้ปลาเป็นค้อน
ปล่อย
ตอนนี้จุ๊บแจงกำลังไล่ค้อนอยู่ครับอันนี้
ปล่อย
ไอ้ปาเป็นคน
คือค้อนกระโดด ค้อนกระโดดแห่งแรกของโลก
เฮ้ยโอ้ยโดนดัก
เอ้า แล้วโดดมาใส่พี่ทำไมวะ
โอ้พี่เกต
ตอนนี้ทั้งปลาทั้งพิกิตนะครับทุกคนต่างกำลังหาของพวกเขาอาจจะตามหาเท้าไดโนเสาร์อยู่แล้วก็แต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแล้ว
เฮ้ย
แต่ว่าเขาไม่มีทางเดินครับอ่ะเอ้า
อ้าว
อุตส่าห์คิด
ฮะ
อ่ะ <laughs>
ฮะ
กำโดนเหยียบไปเลย
โดน
อุตส่าห์เป็นช่วยไหกระมังหม้อกระติบข้าวเหนียว
เท้าไดโนเสาร์
เฮ้ยทุกคนมองมองแบบกว้างมาแบบกว้างเหลืออีกเจ็ด
เหลือพี่โม่เหรอ
เจ็ดวินาที
หนูไปดูห้องนี้หนูไปดูห้องนี้
เขาจะกระโดด ฉันเอง สาม สอง
เอ้า
เอ้า
ไม่เห็น
ไอ้จะโดดฟรีน่ะ
ฉันก็โดนฟีดเหมือนกัน โอ้เสียดายอ่ะ
<laughs>
เฮ้ย
ไอ้ปัง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รู้ได้
เฮ้ยกระติบ
เฮ้ย
ไง
กระติบกระติบ
นั่นมันไทย
โอ
กระติบกระติบ
โอ
เรียบ้ร้อยแล้วพี่โม่ได้แปลงร่างเป็นกระติบเหลือคนสุดท้าย
้
เอาแล้ว
ครับพี่ไมค์
พี่
แล้วทำไม
พี่ไมค์คน
ไม้เป็น
ครับ
ผมหนืดอีก
ตัว
สุดท้าย
แล้วอ่ะผมหนืดอีก
อะไรล่ะ
คนสุดท้ายอย่าง
แล้วอ่ะ
ฉันจะใบ้ให้เลยละกันว่าฉันก็เป็นรอยเท้าไดโนเสาร์
นั้นเหรอ
ฮะ
เฮ้ย
โอ้โหหายากเลยไอ้ไอ้ใบนั้นน่ะ
ได้สิเพื่อน
<laughs>
ฉันจะเป็นไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วตามหานายแย่
ที่โดนแป้งได้นี่คือ
มาแล
นายไม่ต้องมาตาม้หาฉัน
ว
แต่พี่พี่ไม้อย่าไปซ่อนที่แปลกๆนะพี่เดี๋ยวติดบั๊ก
ไม่ไม่แปลกไม่พี่ไม่เหมือนป้าแล้วออกมาจากตูดไดโนเสาร์
อ๋อโอเค
จุ๊บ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 
เอ้ยเจ๊แป้ง
ฉันกำลัง ฉันกำลังดูแถวแถวเออในซอกหลืบนะพี่ไม้ไม่ได้อยู่ในซอกหลืบเล็กอะ
ห้องกลางนี่รอยเท้าไดโนเสาร์มันเยอะผิดปกติหรือเปล่า
จริงฉันกำลังตามหามันอยู่เอ้ยเดี๋ยว
ฉันหาแล้วไอ้ปางไม่มี
เฮ้ย
ฉันว่านะเขาต้องอยู่ตามแบบเอ่ม
ผมว่ามันอยู่ตามหญ้า
เฮ้ย
ตามป่า
พูดเป็นเล่นนะ
ตามเขาเหรอ
อ่า
ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ใช่
หรือว่าอยู่จุดเกิด
ฉันว่ามันอยู่แถวแถวจุดเกิด
น่าจะแป้งตัวกระตุ๋ยเดียวเองอะ
หรอ
ฉันพยายามที่จะตามหาตามซอก
ไอ้จะบอกว่าไอ้ไอ้ไอ้รอยเท้านั่นน่ะบางทีอยู่ที่พื้นเฉยๆยังมองไม่เห็นเลยนะ
ใช่
เฮ้ย
เมื่อกี้เดินไปโดโดโดนไปเหยียบโดนแป้งเฉยเลยไม่รู้
ฉันกำลังตามหามันอยู่ จริงปะเนี่ยโอ้ยแล้วประเด็น
ใช่
ใช่
คือเมื่อกี้หนูหวาดเสียวเพราะอะไรรู้ป่ะเหรียญมันเกิดตรงหนูพอดี
เออพี่โดนไป
หนูรู้ว่าความที่พี่กิจเป็นคนขี้งกพี่กิจต้องมาตรงนี้แน่
เออพี่โด พี่โดนไปเหยียบหยิบเหรียญนั่นแหละเอ้า
สามสิบวินาทีสุดท้ายครับกับการตามหาไมกี้
โอ้หาไม่เจอแน่เลย
หนูแพนหนูเข้าทุกซอกแล้วนั่นเนี่ย
ย่า
อืม
ว่ามัน
ฉันคิดว่าพวกเขาอาจจะอยู่แถวแถวอืม
มันไม่มีเลยจริงๆ
อื
ข้างบนนี้มีไหมอ่ะ
ม
อื
พี่ไม้มันชอบ
ม
อืม
ซ่อนตามแบบที่สูงๆด้วยอะทุกคน
โอ้
พวกแบบ
บนพื้น
ยไม่ทัน
ว่าตาม
นะ
แล้ว
กระโจม
หรือว่าอยู่บนไดโนเสาร์หรือเปล่า
อยู่ไหนนะ
พี่ไม้ถึงเวลาที่นายจะเปิดเผยตัวตนออกมาแล้วเฮ้ยฉันเห็นแล้ว
สวัสดี
ไหนอะ
เอ้ย
โคตรแย่ไม่ซ่อนตรงไหนวะมันซ่อนที่สูงจริงด้วย
<chuckles>
มันซ่อนที่สูงแล้วมันกระโดดลงมาเมื่อกี้ฉันเห็นมันโรยตัวลงมา
มัน มันน่าจะอยู่
<chuckles>
เฮ้ย
บนหัวไดโนเสาร์อ่ะ
โคตรแย
ลอย่ตัว
โอ้โห แสดงว่าอยู่บนหัวไดโนเสาร์ใช่
ได้ไง
แย่โคตร
ไหม โอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
เป็นของที่โคตรจะไม่
ไปด้วย
โอ้
เนียนเลย
ชอบไหมล่ะ
โอ้
และนายก็ได้มองข้ามเพื่อนไป
มีใครแอบอยู่ในต้นไม้ไหมนะ